เลสัก นังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชัย โหหิชยาสุชยมังคะเลงอปราชิต ลังเกสีเสปตวิโปคะเลงอภิเสง สัพพพุทธานังอาคาปะโตปโมทติสุน ภาตังสุมังคลังสุปาภา สุวันดิตังสุขโนสมโหโตจะสุย ตังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวา กัมมังปทาคินังปทาคิ มโนกัมมังปณิทิเตปัน คินาปทาคินานิกตว นลพันตเท ปทาคิเน
อ่าโยม อ่าโยมที่นั่งได้นั่งฝั่งโน้นนะ เดี๋ยวเราถ่ายรูปหมู่ตรงหน้าต้นโพหน่อยมาเอามือกล้องตรงโน้นเลยมือกล้องตรงโน้น
เดี๋ยวขอขอคำหนึ่งนะคะ โตเร็วๆนะคะหนึ่งสองสาม
อ้าว